เจอกับพรีเซเตอร์ของบาอนจิริยาขอโทษุู้ไม่านด้วยนะฮะโอเคครที่พุทนะครับมีริยาคนนึงนะครับมาให้แฟนอไปที่นะครับได้ดูกันด้วยนะครับเป็นรุ่งหลังการแาแฟชั่นนะค่ะบาอจินะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยครับ thank okay. you Thank <laughs> ไปคี้ตอนพี่ออกมายกเดียวมากโทรศัพท์อ่ะทุกยกเก็บใช่มครับทรงแบบโค้งเปิดแบนอะไรอย่างเงี้ยไหมแต่เข้าใจได้เพราะว่าไปคี้ออกมาแล้วแบบเขาหล่อเขาออร่าเนาะเราก็ต้องเก็บทุกโมเมนท์เนาะโอเคอ่ะไปคี้ครับเชิญนะครับโอเคมีใครอยากให้พูดถามคำถามอะไรไหมกับไปคี้มีไหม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 ไมคี้ครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ พรีเซนเตอร์ของเบ้าจีครับรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับผมขอบคุณเลยครับขอบคุณมากๆไม่ได้คิดกันครับว่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของเขาด้วยอ่าก็คือเต็มครับพูดอะไรก็ได้น่าจะตอบผมได้เลยตอบผมดีที่ความสุดโดนๆเลยตอนที่เบ้าจีติดต่อมาเป็นยังไงครับเรารู้สึกตื่นเต้นงงงงเพราะว่า เบอร์จีเขาเหี่ยวเลยตัวผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าผมคิดควา่าวอาจจะอบบอเป็นความเสน่อมสถานควาคิดเล่นความเฮฮาหรือ,บบอเปล่าแล้วผมเองก็นนคที่ชอบทำหลายอย่างชอบลองหลายๆอย่างผมก็เต็มที่อยูทุกอย่างทีได้ลองทำเลยเอาจจะเป็นคาแรคเตอร์รูปแบบใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่โดนใจเบอร์จีนะครับก็ดีใจผมดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเบอร์จีนะครับมองโสมมากเลย เป็นคนชอบทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้เช่นทำอะไรครับซิ่งปกติเล่นกีฬาเล่นกีฬาได้หมดเลยครับจริงเหรอปากเก็บนิสเซียนมากมาเก็บกีฬาอื่นเต๋อบอลเล่นบาสอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับเอาเป็นสายสปอร์ตอะไรอย่างนี้ด้วยอ่าแต่บอกว่าพรีเซนเตอร์คนนี้นะครับต้องจัดจะหล่อน่ารักขี้เล่นอารมณ์ดีแล้วเนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัวแทนการุ่นใหม่ด้วยวันนี้เรา ตัวนี้ครับครับรุ่น c a ชวลแคช s u a l c a s แปลว่าสบายสบายอ่าสไตล์ผมก็มักจชอบใส่รองเท้าสบายๆคุณผู้ชมครับนี่ผมได้ใส่รองเท้าคู่นี้ตอนถ่ายแฟชั่นกับทางโรซี่ด้วยครับชอบมากแล้วก็เป็นหนึ่งในไมคิ้คอลเลกชันด้วยนะครับนี่สวยด้วยนะนี่นะสวยมากครับนี่ c a s u a แปดเจ็ดสามนะครับสำหรับรุ่นที่น้องไมคี้ใส่อยู่วันนี้นะครับแล้วทำไมของที่พูดถึงได้เป็นรุ่นเบร ผมถามวนะ่าทำไมเราไม่ได้ใส่รองเท้าคู่กันเ่ะเดี๋ยววินน้อยใจค <laughs> รับเดววินน้อยใจครับตัวนี้ผมเป็นเรื่องที่พิเศษอ๋อเลยฮะแล้วก็รุ่นนี้ก็เป็นเรื่อพิเศษที่เปิดโชววันนี้เช่นกันอเอาเลยฮะใช่โดยนี้ผมแอบ,บเห็นแต่หลายคนใส่รองเท้าลุกขัดมีไหมครับพี่ ยีม่มพูดใส่ก็จะเป็นเบสหกสามห้านะครับคืบอผมก็ใส่รองเท้า,าที่ใส่สบายมากเลยเนาะสบายใส่เบามากโทเบามากชื่อเบาจีนเลยครับใช่ถูกใจมากเลยนะฮะซึ่งนะคะรับรองเท้านะฮะที่เออ่พรีเซนเตอร์ของเราไมค์กี้พูดไปนะครับก็จะอยู่ในไมค์กี้ฟังก์ชันด้วยครับผมฮ่าแล้วเมื่อกี้เนี้ยพี่พูดได้มีโอกาสคุยกับแฟนคลับด้วยนะครับแฟนขาเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์เป็นไนกี้แล้วใช่ไหมฮะก็มีรองเท้ารุ่นหนึ่งที่พิเศษมากครับผมมันคือรุ่นอะไรฮะตื่นเต้นมากชื่อรุ่นว่ามีออนโนะครับโอ้ชื่อเรุ่นจำชื่อได้ด้วยฮะเขาไม่ได้แค่รู้จักเพียงเดียวนะต่อสั่งมาแล้วด้วยโอ้โหยในการตัดสินใจที่เฟิร์ตต้องที่สุดเลยครับใครสั่งมาแล้วบ้าง กฎน,นี้เลยนะโอ้ยตังจิที่ผลิตทันละ <c oughs> ไม่ต้องไปกลัวฮะความพิเศษมันเป็นยังไงฮนะสำหรับเนี่ยตังโตเลนความพิเศษเนี่ยก,ก็คือว่าเป็นจริเป็นคันงแรกของผมที่มีราคาที่ผลิตขึ้นมาเืถูกๆเองโด้วยซิท็อปเลยตังโตจิเขาเห็นว่าผมชอบสีส้มทำไมถึงชอบสีส้มเพราะมันไม่เหมือนใคร <c oughs> อ่าชอบสีส้มเพราะเป็น <c oughs> ส,สีความแบบสดใสความน่ารักเลยนะครับผแล้วก็เวลาเรามองสีส้มมันก็จะ ่ซึ่งตอนนี้หิวข้าวไหมเนี่ยหิวเอาเลยครับเกณฑสีส้มแล้วรู้สึกว่าหิวใช่คือเป็นความชอบของซีโอเจผมชอบแล้วคือจริงๆอ่ะเขามีรองเท้ารุ่นนีออนอยู่แล้วนะมีหลากหลายสีเล็กนิดซีโอผชอบมาสีส้มนะครับโอเคครับผมนะครับนี้วเขาก็เอาสีที่ผมชอบมาใส่ในรุ่นนีออนอ่าก็ยิ่งชอบมากครับแล้วครั้งแรกที่ได้เห็นนีออนออเรนจ์รู้สึกยังไงครับโอ้โห ออกตองสวยครับเขารู้สึกแรกคือสวยต่อเลยผมเจอรองเท้ารุ่นนี้ครั้งแรกตอนที่ถ่ายเกี่ยวกับองค์ชีพกลางค่ะต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีใจเพราะว่าเขาก็เหมือนออกแบบมาเพื่อเราแล้วก็เป็นสีที่เราชอบด้วยขาดและส้นก็แบบดีใส่ก็สบายเบาด้วยครับผมอืมก็ดีใจดีใจทราบมาว่ารุ่นนี้ดีออร์เดเร์ส์ไหม เป็นรุ่น Limited Edition ใครซื้อไปแล้วคุณโชคดีมากส่วนใครที่ยังไม่ได้ซื้อม,มันพิเศษยังไงครับ Limited Edition คือตอนจริงรุ่นนี้ครับผมถือว่าใน m i k e y Collection เป็นพระเอกเลยเป็นดาวดาวเด่นเลยครับผมค่ะแล้วเขาทำจริง uh, ตั้งใจที่จะผลิตรองเท้ารุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อให้แบนเป็นรองเท้าแห่งความทรงจำเป็นรองเท,ท,ท้าแห่งความทรงจำที่ที่มีให้ระหว่างผมกัแแบแฟนๆทุกคนครับผม จริงครับครับเพาว่าเขาก็คือทางวันจก็บอกมาเลยว่ารอมแล้วผมก็จะผลิตรุ่นนเรื่อยๆแต่ว่่เขาตั้งใจให้มันเป็นรอท้าอความทรงจำ limited edition หมดแ ไปสั่จองเพิ่มเติมกันได้นะครับรอของอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวพอได้มาแล้วใส่แล้ว <Yeah. S 1> แถกมาด้วยนะ <Yeah. S 1> อะไรนะใส่มาวันนี้ <Yeah. S 1> ได้วันนี <Yeah. S 1> โ้โอเคโอเคครับผมนะสุดแค่นี้ไม่ได้นะสามารถสั่จองได้นะครับ <Yeah. S 1> มีรโเตอร์เดชั่นนะครับ <Yeah. S 1> สุดท้ายครับไอกิ้ครับวันนี้มีอะไรอยากจะ เอฝากถึงแฟนของตัวเองแล้วก็แฟนของโรจิครับก็อยากจะขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันแล้วก็คอยสปอนอร์ตผมเสมอคอยให้กำลังใจผมเสมอว่าเข้ารับในกันมาตลอดขอบคุณมากจริงครับแล้วก็ขอบคุณทางโรจิงมากครับคุที่ให้เกินความความสุขสนานที่หาได้ยากเช่นกันแล้วก็ให้โอกาสผมได้มาเป็นพิซึเตอร์ให้กับโรจิให้โอกาสผมให้มาเป็นส่วนหนึ่งในแฟมิลี่ของโรจิครับผมก็รู้สึก ดีมากครับดีมากเลย่รักมาเลยเนาะเป็นเด็กที่แบบว่าน่าตักแลก็ทอมตนนมากๆเลยนะครับอหมาะสมนะนะที่เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นรายกาของเราที่นะครับสมศรีเล่นด้วยับไมกี้โอเคเพราะ่ราเริ่มจบนฮะอยากเล่นเกมไหมอยากเล่นเกมกับไมกี้นะไหมฮะอยากนะฮะโอเคเราจะให้เล่นเกมกับไมคกี้กันนะครับซึ่งทุกคนที่ ไปพี okay. Okay. Mm ่โอเคโอเคครับเกมนี้ครับ mm hmm. เดี๋ยวไมพี่จะจับผู้โชคดีขึ้นมา5คนนะฮะ5คน, mm hmm. ค,นคนที่เมื่อกี้ได้ stage, ได้เสื้อไปเราเอากลับใส่เข้าไปแล้วนะคือทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นเท่ากันหมดเลยนะฮนะ5รายชื่อโอเคเอามาไปพี่มา2อ ันนี้สามสี่แล้วสี่แล้วสี่แล้วคราดอีกหนึ่งคัาอีกหนึ่งคัาอีกหนึ่งนะฮะโอ้โหอยู่ตรงอ่าสุายกัแล้วนะครับโอเคโอเควันนี้เกมที่เราจะเล่นกันนะครับคือเกมเป่ายิงฉุกกับไมกี้นะครับโอเคอุือเกมเล่นยากมากเลยอ่ะพี่ ยากยากไหมวิธีการก็คือเดี๋ยวแมคกี้ที่อยู่บนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพูดนับเบอร์ใบของใครนะครับให้ยกมือและยื่นขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะ โอเคพร้อมไหมทุกคนนะครับเราเราต้องูัวเลย มเลอเอาลเอา้เอยมยิยต้องไปกิงชุบชุยิงชุบพี่อดูแลันดีเลยใช่ไหมพอดีเลยหันหลังได้ไหมออกไปได้ต้องอยู่นี่ตาแล้ว ไมค์ที้ช่วยส่งจุกให้กับคุณพี่มาได้หนึ่งใช่ไหมโอเคชนะชนะ Mikey, ไม่์ Mikey, นะที้ได้สองจุกไมค์ที้อีกจุกหนึ่งส่งจุกอีกจุกหนึ่งเอ๊ชนะได้สองจุกถ้าแพ้ได้จุดเดียวโอเคไหมคนต่อไปครับผู้โชคดีไนดะ้แก่หมายเลข F หนึครับ F 1 3 F 1 3 มีเสียงกรี๊ดมีเสียงกรี๊ดเกิดขึ้นมาโอเคอ่าเดี๋ยวเราทำภาพของเราครับด้วนะถ้าชนะเมื่อกี้มิกกี้ส่งจุ๊บให้สองครั้งแต่ถ้าแพ้ได้จุ๊บเดียวโอเคไหมฮะโอเคน่นแล้วเป็นจุ๊บแบบบูทูธถูกไหมครับผมพร้อมไหมครับพร้อมไหมฮะโอเคอันนี้อะไรอะอันนี้แยกสีเนาะโอเคพ่อ ยามนิ ja, mia, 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 mia. ่ยาวเพราะกระเป๋ายิงชุบเฮ้ไมย์ที้ชนะครทำในกี้ออกกระดาษนะฮะส่วนรำตากลอกคอนนะครับโอเคไม่เป็นไรแพ้ได้หนึ่งจุกครับให้ๆๆเมย์ที่แถวนี้แย่มากเขาให้คนนู้นส่งคืนนะฮะส่งคืนเลยอ่ะยินดีด้วยนะครับขอบคุณมากที่ร่วมชื่นชมกัน คนที่3นะครับหมเลข D <isp Chris> 1 1ครับ D 1 1 D 1 1คุณพี่เหรอโอเคเสร็จใบพี่อยากตอบอะไรครับผมจะออกคอนาบที่บอกว่าใบพี่จะออกคอนคุณพี่จะตอบอะไรครับคอนเหมือนกันไม่อยากชนะ i <laughs> hope กับโอกาสนช่ไหมนะ,ะโอเคพร้อมปิดตาปิดตาปิดตาหนึ่ 0อนับ1 2 3ส,อ,สอยู่ไหมอยู่โอเคอยู่รู้เลยนะฮะโอ01นย์หนึ่งะะเดี๋ยวเราไต้องเอาันิดดียวลกลไปไเนี่ยน้องต้งึงไหมะะ่ะถึงร้อนนะะโอเคเรไอไหมับ้นสุดท้ายออกไรออกไรออกไรโอเคไม่ร้อนหรอไมร้อ จุดที่สองท้าต้องไม่ธรรมาดาแล้วเดี๋เียเยโอ้โหฮโจคหายไปเลยฮะเอา้เอาสมชยวนะครับความน่ารักนะครับของมี้ขอบคุณมากนะครับที่มาสนุกกันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะครับผมขออนุญาตกบเชิญผู้บริหาราของา ขอเสียงัได้นะครับต้นรับนะฮะคบอยุพากณีเนียมหอผู้ดเฝ่ายการตลับริษัทป้าอนกกนะครับุนาบ็อชอแนด์อนะครับสตรา็ไมคกี้พรีเซนเตอร์